สวัสดีครับ บุญมีมาแล้วครับ บุญมีนอนอยู่บ้านแม่กิ่งอย่างสบายใจเลยนะคะ วันนี้บุญมีได้ไปหาหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลที่คุณตาหมอและคุณยายแนะนำมานะคะ ก็คุณหมอก็ตรวจร่างกายน้องนะคะ ตรวจหา เอฟ เอ พี ด้วยนะคะ แต่ยังไม่รู้ผลนะคะ อีกประมาณสัก สองสาม วันถึงจะรู้ผลนะคะ วันนี้ค่าใช้จ่ายหาหมอเนี่ยทั้งหมด สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ คุณตาหมอและคุณยายท่านเป็นคนเมตตาช่วยค่ารักษานะคะ แม่เกณฑ์ต้องกราบขอบคุณคุณตาหมอและคุณยายมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความเมตตาบุญมีนะคะ ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ ดูบุญมีนะคะ มาอยู่บ้านนี่หน้าตาสดใสเลยนะคะ เขาน่าจะชอบนะคะ อยู่บ้านเนี่ย ให้อยู่กับแม่กิ่งไปก่อนนะคะ ให้แม่กิ่งดูแลไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้องต้องไปต้องไปให้น้ำเกลือทุกวันนะคะ ก็ แม่กิ่งก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะ นะคะ หม่ำข้าวเสร็จเดินกันหน่อยครับ เดินลูกเดินแล้ว เออ เก่งเก่งเก่งมาก เก่งมาก ก้าวลูกก้าว ก้าวลูกก้าว ก้าวเร็ว ก้าวลูกก้าวของหนูมีความหมาย มีความหมายมากครับ ศอกแม่ต้องไว้อย่างนี้ มีความหมายมากครับ คนเก่ง <laughs> ไม่เอาเหรอลูก พอแล้วเหรอ ฮะ อ่า เดินอีกหน่อย เดินอีกหน่อย เออ เออ เก่งมาก อ่ะ เก้า เก้านะลูก อาหารจะได้ย่อยนะ อาหารจะได้ย่อยนะครับลูก ถ้าเดินอาหารย่อย ท้องก็จะไม่อืด เออ ก้าวยาวไป <laughs> ท้องจะไม่อืด หมอบอกว่าแมวที่เป็นแบบนี้ เขา เขานอนอย่างเดียวเนี่ย เขาจะท้องอืดนะคะ เขาจะท้องอืด พิเศษก็มีบ้างนะ มีบ้าง แม่เกียงก็มียาที่คุณหมอให้ไว้นะคะ เพราะว่าเขา เขานอนท่าเดียวไง เขานอนอย่างเดียว ให้ออกกำลังกาย เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมาก เออ เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย พ่อพ่อแม่เห็นแล้วชื่นใจนะลูกนะ ชื่นใจไหมครับ ชื่นใจไหมครับ พิเศษเดินเก่งมากเลยลูก อืม พอแล้วเนาะ อาหารย่อยแล้ว <laughs> หม่ำข้าวอาหารย่อยแล้ว พอแล้วนะ พอแล้วครับ ตอนนี้ใหม่ๆ อุ๊ย เห็นคนสวย เอ้า จะล้มตัวลงไปทำไมเนี่ย ฮะ เออ เมื่อกี้เห็นหน้าสวยๆอ่ะ ล้มตัวลงทำไม ใบตาล ดอกแก้ว ดอกแก้วคนสวย อ้าว ผักกาดเข้ามาเหรอลูก เข้ามาในนี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวนี้ข้าวสุก เอ๊ะเข้ามา มันมีการนอนพิงโอ่งด้วยนะ โอ่งกินน้ำมันเย็นหรือไงไม่รู้อะอาจจะเย็นนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว นอนพิงโอ่งแหมฉลาดมากข้าวเหนียวอ่ะ ฉลาดมาก โอ้โหมะยมตัวใหญ่มาก เขาติดแม่เขา แม่บุญธรรม ไม่ใช่แม่แท้ๆของเขานะคะแม่บุญธรรมแม่แตงกวา ข้าวสุก ตอนนี้ ตอนนี้ใหม่ๆวันนี้อาบน้ำหอมเลยใช่ไหมลูก อาบน้ำตัวหอมเลยใช่ไหม วันนี้ล้มใส่อื้อเหรอลูกแม่ไม่เห็น ล้มใส่อื้อเหรอ เลอะเทอะหมดเลยนะคะเลอะไปทั้งตัวเลยล้มใส่อื้อ อาบน้ำให้ตัวหอมเลย หอมเลย เล่นรองเท้าแม่ ดวงเดือน เอ้ยดวงดาว นักเลงของเราทำไมเงียบวันนี้ ทำไมนักเลงของเราเงียบ ดูนักเลงของเราก่อน ข้างนอกก็เล่นอะไรกัน ไปไหมกระลำเอ้ยปากกาไปไหม ปากกาไปไหม ก็สวยเดินอยู่ในห้องคนเดียว เดินไปหาบ้านบ้านเจ้าหญิงของเขา นักเลงเราไปไหนละ จ๋าว่าไงคะ ว่าไงคะโอเลี้ยงว่าไงคะลูกอ้าวนักเลงอยู่นี่เหรอ นักเลง นักเลงอยู่นี่เหรอลูกฮะ เออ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  ครับครับข้าวสุกมาข้าวสุกมาโอเลี้ยงมา ข้าวสุกโอเลี้ยงมาลูก ครับครับลูก เออเออเออ <laughs> เห็นโอเลี้ยงมาจ๋าจ๋าลูกจ๋าอ่าให้โอเลี้ยงมาด้วยลูกโอเลี้ยงมาด้วย ครับโอเลี้ยงมาด้วยครับลูกเออรู้แล้วครับลูก ครับครับครับ ครับ เออ ห่วงห่วงแม่ห่วงแม่ ห่วงแม่ไม่ห่วงลูกไม่ห่วงนะ ไม่ห่วงนะ เอออยู่ด้วยกันครับลูก อยู่ด้วยกันครับเออ อยู่ด้วยกันครับลูก ครับผม ครับ <laughs> เอ็นดูเอ็นดูเสียงเขา เยสตองอ้วน เอ็นดูเสียงเขา เข้าห้องน้ำไหมไม่พาเข้าห้องน้ำไปไหมลูกไปไหมเข้าห้องน้ำไหมไปไม่พาเข้าห้องน้ำนะจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บอึนะลูกนะ ไปเข้าห้องน้ำกัน ไม่อึ <laughs> ใส่ยังไม่ปวดนะไม่ปวดแล้วไม่ต้องไปอึใส่ใส่พื้นให้แม่เช็ดนะ อย่าอึใส่พื้นให้แม่เช็ดนะลูก สวยจังเลยเนี่ยฮะ เอ้า เนี่ยเวลาพูดปุ๊บนะจะหันหน้าหนีกันทุกคนเลยไม่ถึงต้องถ่ายคลิปแบบไม่ต้องพูดเนี่ย ถ้าพูดปุ๊บจะหันหน้าหนีเลยใช่ไหมตอนนี้ ตอนนี้ใหม่ๆใช่ไหม เออพูดปุ๊บแล้วหันหน้าหนีเลย สวยเราอ่ะสวยหน้าตาสวย ไม่สมกับเป็นคนบ้านนอกเลย <laughs> แต่ว่าเป็นแมวบ้านนอกแมวต่างจังหวัดตอนแรกๆไม่ยังคิดนะถ้ามาอยู่ที่เนี่ยแมวต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเนาะเขาจะ เอ่อจะน่ารักเหมือนแมวในกรุงเทพไหมนะก็คิดอยู่เหมือนกันนะแต่ที่ไหนได้น่ารักมาก น่ารักมากนะคะแมวต่างจังหวัดเนี่ยเนี่ยดูสิเนี่ยแมวต่างจังหวัดทั้งนั้นเนี่ยน่ารักมาก แมวไหนก็น่ารักหมดแหละ เพียงแต่ว่าเอ่อ เราไม่เคยยังไม่เคยสัมผัสแมวต่างจังหวัดไงพอมาสัมผัสแล้วน่ารักมาก นี่ก็แมวต่างจังหวัดเนี่ย <laughs> ตอนนี้เนี่ยเนี่ย แมวต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยน่ารักหมดเลยจะแมวไหนๆก็น่ารักนะคะ รักหมด หันมาหน่อยหันมาเดี๋ยวจบคลิปแล้วเร็วๆมาหันมา หันมาคุณนาย กีตาร์ก็ได้กีตาร์ครับตา เห็นไหม โอ้ยแล้วนั้นก็เล่นกันซุกซน นี่มองเป็นตาเดียวกันเลยเนี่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 ย ซนมาก นอนข้างนอกไม่ได้เลยนะคะเมื่อคืนก็ว่าจะนอนอีกกับวิเศษก็นอนไม่ได้อีกเพราะว่า พระเจ้าอ๋อพระเจ้าอยู่ข้างนอกนู้นพระเจ้าไปอยู่ข้างนอกนู้นพระเจ้าเนี่ยกระโดดโอ้โหข้ามหัวข้ามหัวแม่ข้ามหัววิเศษต้องหอบวิเศษเข้าไปในห้องเลยเมื่อคืนนี้นอนข้างนอกไม่ได้เนี่ยเนี่ยพวกนี้กระโดดกัน ดูเดี๋ยวเห็นไหมขนพองตัวพองขนพองเห็นไหมเล่นรองเท้าแม่กระจัดกระจายไปหมดแหละ เนี่ยระวังเข้าใหม่ตบนะเข้าใหม่ตบนะนั่นน่ะเตรียมจะตบแล้วเนี่ยนั่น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  เตรียมจะตบแล้วเห็นไหมน่ะเออเข้าใหม่ ร้ายเบานะเราอะฮะ ฮะเตรียมจะตบน้องอะไม่ได้นะลูกไม่ต้องตบให้น้องเล่นด้วยนะ ให้น้องเล่นด้วยนะลูกนะใหม่ๆแต่นี้ให้น้องเล่นด้วยนะลูก เตรียมจะตบน้อง อันนี้ก็อ้วนขึ้น